เดือนที่แล้วเราได้เราได้กำไรจากการขายของออนไลน์ของเราเนี่ยหลักหมื่น แต่ทำไมเดือนนี้ของเรามันลดลงลงไปสังเกตไหมคะ ครูเองก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่ไม่รู้จักคำว่ารักษา ถ้าเราเชื่อว่าลูกค้าของเราเป็น วี ไอ พี หรือ Super วี ไอ พี ของเรา เราจะดูแลเขาเป็นอย่างดี เราจะมองข้ามในการเปิดบิลของเขา เราจะมองข้ามในการซื้อสินค้าของเขา บางคนลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเพียงชิ้นเดียว ซื้อน้อยไม่ดูแล ซื้อแค่กล่องเดียวเอง ไม่ดูแลไม่ใส่ใจ เห็นไหมคะ ถ้าเรามองข้ามคำว่าเงินนะคะซื้อหนึ่งชิ้น
เขาซื้อ
เขาซื้อหนึ่งกล่อง เขาซื้อหนึ่งซอง เขาซื้อสินค้าหนึ่งอย่าง แต่เราใส่ใจเขา พี่คะกินแล้วเป็นยังไง พี่คะใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใช้ลิปสติกแท่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ เนื้อดีไหม สีสวยไหมพี่ เรามองข้ามค่ะ มองข้ามที่เขาโอ้ยซื้อแค่ชิ้นเดียว โอ้ยซื้อแค่หลักร้อย มองข้ามไปได้เลย แต่มองเขาว่าเขาเป็น วี ไอ พี ของเรา ถ้าเรามีหัวใจแบบนี้นะทุกคนคะ ไม่มีลูกค้าคนไหนไม่กลับมาซื้อซ้ำ และไม่มีลูกค้าคนไหนหรือทีมงานคนไหนออกจากเราค่ะ อย่ามองข้ามลูกค้าเพียงแค่เขาซื้อชิ้นเดียว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ